เพราะอยากกลับไปเป็นมนุษย์ ซอมบี้ตัวหนึ่งจึงสร้างโปรแกรมฝึกเป็นคนขึ้นมาเอง ตอนเช้าเขาขว้างก้อนหินใส่รังนก เพื่อฝึกการตอบสนองและการควบคุมร่างกาย ตอนเที่ยงใช้ตะเกียบคีบเกาลัดเพื่อฝึกความแม่นยำของนิ้วมือ ตอนบ่ายเขากัดกิ่งไม้ไปพร้อมกับฝึกพูดประโยคยากๆ เพื่อให้ลิ้นกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม ตกกลางคืน เขาเดินบนลู่วิ่ง พยายามเลิกเดินกระเผลกแบบซอมบี้ แม้เพียงความเร็ว สามจุดห้า ก็แทบจะล้มทั้งยืน แต่เขาไม่ยอมแพ้ ฝึกต่อเนื่องตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิจนถึงฤดูหนาว สุดท้ายเขาก็ทำสำเร็จ เขาเดินเร็วได้ ใช้ตะเกียบคล่อง ขว้างเป้าแม่น และยังสามารถแรปสดได้อย่างลื่นไหล วันหนึ่งระหว่างออกหาของกินในภูเขา เขาบังเอิญเห็นเหตุฆาตกรรม หลังฆาตกรจากไป เขาหยิบกุญแจและนามบัตรจากศพ และพบว่าชายคนนั้นคือนักสืบ เขาจึงตัดสินใจสวมรอย และแทรกซึมเข้าสู่สังคมมนุษย์ เมื่อไปถึงตามที่อยู่ เขาพบสำนักงานนักสืบเต็มไปด้วยขยะ เปิดตู้เย็นเจอแต่เบียร์กับขนมปัง เขาลองกัดไปคำเดียวก็อาเจียนทันที เพราะร่างกายไม่ย่อยอาหารแปรรูปอีกแล้ว เหลือเพียงเนื้อสดที่กินได้ แต่เขาไม่อยากกัดมนุษย์ จึงคิดหาวิธีหาเงินเพื่อซื้อเนื้อกินเอง ไม่นานก็มีคดีแรก ลูกค้ามาขอให้ช่วยหาหมาที่หายไป เขาตอบทันทีว่าหาคนคิด หนึ่งพัน หาหมา ห้าร้อย ลูกค้าตกลงอย่างรวดเร็ว แต่ในวงการนักสืบท้องถิ่น ตัวเลข ห้าร้อย หมายถึง ห้า ล้านวอน มากพอจะซื้อเนื้อได้เป็นกอง แต่ปัญหาคือใบหน้าซอมบี้ยังทำให้เขาออกไปข้างนอกไม่ได้ พอดีมีโฆษณารองพื้นขึ้นบนหน้าจอ เขารีบซื้อมาทาทั่วใบหน้า ลำคอและแขน ใส่เสื้อคลุมตัวยาว แล้วเดินออกไปอย่างมั่นใจ แต่พอถึงที่นัดพบ เขากลับยืนนิ่งไป เพราะลูกค้าคือเด็กตัวเล็กๆ แถมตัวเลข ห้าร้อย ที่ว่าไม่ใช่ ห้า ล้าน แต่คือ ห้าร้อย วอนจริง ๆ ซอมบี้โกรธจัดจนเถียงกับเด็กเสียงดัง ทันใดนั่นเองน้าของเด็กเดินผ่านมา และเข้าใจผิดว่าเขาเป็นคนร้าย เธอคว้าหมวกกันน็อกของพนักงานส่งของ หมุนสองรอบแล้วขว้างเข้าที่หัวซอมบี้เต็มแรง ซอมบี้ล้มลงทันทีเมื่อเธอแตะตัวก็พบว่าผิวเย็นเฉียบ ไร้ชีพจร เธอตกใจสุดขีด เมื่อรถพยาบาลมาถึงอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่พยายามกู้ชีพเต็มที่ แต่สัญญาณชีพกลับไม่ขยับเป็นเส้นตรงตลอดเวลา สุดท้ายพวกเขาจำใจประกาศว่าเสียชีวิตแล้ว